ไปแล้วนะ
ครับผม
พร้อมนะโอเค มีนครับอัปเดตหน่อยช่วงนี้
ครับช่วงนี้ก็แข่งบาสครับผม
แข่งบาส
ช่วงนี้แข่งบาสครับทั้ง
ช่องอะไรนะ
อ่า เข้าช่องWorkpoint นะครับ
เออเก่งมาก
3 5 3ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ไม่ได้ออนเลย
แล้วตอนนี้ผมก็แข่งให้กับสโมสรอยู่ครับก็กำลังแข่งสองรายการเลยครับตอนนี้
เป็นยังไงบ้างครับมันเหนื่อยขนาดไหนเพราะว่าโค้ชของเราค่อนข้างที่จะจริงจังมาก
อ๋อใช่ครับผมก็พี่เดฟนะครับเป็นโค้ชของทีมไว้นะครับก็
มือเข้ากล้องค่ะ
เหมือน week นี้เขาก็หวังนะครับว่าอยากได้แบบว่าอยากให้ชนะจะได้ตีตื้นมาเป็น2-1ครับผม
ช่วงนี้แบบทั้งถ่ายรายการทั้งอะไรโอเคใช่ไหมเล่นบาสใช้กำลังเยอะ
ใช่ครับ
ร่างกายสู้ตาย
ก็สู้ตายครับช่วงนี้เหมือนถ้าเราว่างหรือว่า ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็หาเวลาว่างไปฟิตเนสบ้างไปซ้อมบาสแล้วก็ไปแข่งครับผมช่วงนี้แบบยังอยากทำอะไรแบบนี้อยู่ครับผม
อันนี้ที่บอกว่าเข้าฟิตเนสเพื่ออยากจะเป็นแบบร่างทองอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเกี่ยวไหมครับ
ก็จริงๆมีแข่งกับพี่ชายครับแข่ง
เป็น challenge อะไรยังไงครับ
กัน
แข่งกันร่างทอง
แข่งกันร่างทองครับผมใช่ครับ
อ๋อแล้วมันมาหรือยังครับ
เหมือนเราตั้ง goal ไว้เหมือนกันแบบเพราะแบบมีนกับพี่ก็อันนี้กันหมายถึงว่าก็ชอบเข้าฟิตเนสเล่นบาสแข่งบาสด้วยกันก็เลยแบบรู้สึกมาแข่งกันเรื่องหุ่นบ้างดีกว่า
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้ใครคะแนน
อะไรเงี้ย
ใครมาเออใครมาแรง
นำ
ก็ไม่รู้ครับผมว่าให้ทุกคนตัดสินกันดีกว่า <laughs> เนอะ
แล้วมีต้องเก็บอะไรอีกเยอะไหมครับ
เก็บอะไรอีกเยอะก็
หมายถึงมันต้องฟิตอะไรให้มันแบบเห็นชัดเจนไหมสำหรับร่างทองของเรา
ก็เหลือแต่ lean ครับผมเหลือแค่ lean
เหลือแค่ลีน
lean ครับ lean
ตอนนี้ซิกแพค กี่ลูกละหนึ่งลูก
ก็ยังเป็น one pack อยู่ครับ
อันนี้ challenge มันจะสิ้นสุดตอนไหนครับในการแข่ง
ก็ตอนเมื่อเหนื่อยครับ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับช่วงนี้
เออแล้ว มีเดิมพันกับพี่ไหมแบบว่า
เออว่าต้องได้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
ก็เดี๋ยวมาวัดกันว่าตอนนั้นที่แบบว่าทำสำเร็จกันทั้งคู่แล้วจะได้อะไรตอบแทนครับผม
ใครชนะ
จริงๆที่เราอยากร่างทองเพราะอะไร มีโปรเจกต์อะไรข้างหน้าที่จะแบบเซอร์ไพรส์แฟนๆหรือเปล่า
จริงๆไม่มีนะครับแต่อยากเหมือนเราอยากชนะใจตัวเองด้วยครับผม
แล้วมีโอกาสจะได้เห็นร่างทองเราไหมอ่ะ
ก็ถ้ามี ให้มีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสครับผม
ก็เดี๋ยวจะ
เออ
ให้ดูนิดนึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็เดี๋ยว
อวด
นิดนึงนิดนึงแล้วกัน
อันนี้ที่บอกว่าร่างทองแข่งกับพี่ชายนี่คือพี่ชายตัวเองแท้ๆหรือว่าพี่กระทิง
ไม่พี่ทิงนี่แหละพี่ทิงนี่แหละครับพี่ทิงครับ
อ๋อพี่ทิงเออ
แล้วตอนนี้ของใครแบบว่าคะแนนนำมาสำหรับตัวเราที่เรามองกัน
โอ้ผมว่าช่วงนั้นเขา ช่วงนี้เขาก็ on fire อยู่ครับช่วงนี้เขา on fire เลย
แต่ช่วงหลังๆพี่ทิงเขาแบบว่าเออแบบเผยมาเยอะอยู่นะบางทีแบบตรงนั้นโผล่ตรงนี้โผล่อะไรอย่าง
ใช่เขา
เงี้ย
on fire อยู่ช่วงนี้
อืม อ่ะกับไวรัลล่าสุดเหมือนกันมีนเขาบอกว่าสนามบาสสว่างมากกับแมตช์ที่หนูไปแข่งบาส
ที่ไหนครับมีสองรายการ
ที่ในรายการที่เขาเป็นโซเชียลอ่ะที่ไปแข่งบาสอ่ะ
อ๋อ 3 5 3เหรอครับครับผมก็จริงๆจริงๆน้องๆในทีมในทั้ง
ใช่
White Team แล้วก็ Black Team แล้วก็พวก คนที่แบบเข้ามารายการใหม่นะครับแบบหน้าใหม่ทั้งหลายก็จริงๆหน้าตาดีแล้วก็แบบเก่งด้วยแล้วก็มีความสามารถด้วยกันทุกคนเลยครับ
แต่เขาบอกว่าซีนของเรามันสว่างว่าไปทั้งสนามเลย
อ๋อพอใส่เสื้อสีขาวด้วยมั้งครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยเนาะ
ไม่น่าเกี่ยว
แสดงว่าช่วงนี้คือวินัยเรื่องการดูแลรูปร่างนี่เราก็คือต้องเป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ก็ไปครับผมก็ช่วงนี้เข้าฟิตเนสบ่อยบ่อยมาก
อันนี้พี่กระทิงเข้าด้วยไหมครับ หรือว่าแยกกัน
แยกกันเล่นครับแยกกันเล่นเพราะเป็นคู่แข่งกันครับต้องแยกกันต้องแยกกัน
อ๋อ
เออ
ครับผม
แยกกันก่อน
เหมือนก็เหมือนช่วงนี้เหมือนแบบว่าเราไปแข่งบาสเจอพี่กระทิงเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงนี้กับพี่กระทิงกำลังฮอตเกี่ยวกับเรื่องหัวจงหัวใจอย่างเงี้ยเรามีแอบชงแอบเชียร์ไหมครับให้พูดชื่อได้ไหม
อ่า ก็แอบเชียร์ไหมหรอก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้
เขามีมาปรึกษาเรื่องความรักกับเราปะ
อ๋อไม่มี
เออ
<laughs> ไม่มีครับส่วน
เราพอได้เห็นข่าวไหมว่าตอนนี้เขามีข่าวโดนจับจิ้นกับโย
เออ
อ๋อ
เกิร์ตกับหลายคนเลย
ก็หลายคนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความรู้สึกเขาแล้ว
เออ
อ่
ครับ
กันครับผม
สำหรับมีนคิดว่าเขาเหมาะสมกันไหมครับ
า
ก็ส่วนสูงก็โอเคนะครับส่วนสูง
อ่า
เออ
ครับผม
ถือว่าเป็นไปได้
เป็นไปได้ก็ มีโอกาสเป็นไปได้เสมอครับ
เอ้ย
ส่วนตัวเราเคยเจอพี่โยเกิร์ตปะ
เราพอ
ส่วนตัวเคยเจอครับเคยร่วมงานกันเดินแบบโอ้โหเจอกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นนายแบบแรกๆเลยครับ
เออ
นึกว่ากระทิงพามาเจอ
เออ
อ๋อไม่แบบ คือก็รู้จักกันอยู่แล้วครับถ้าเป็นสายโมเดลอะไรก็
รู้จักกันก่อนอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
รู้จักกันอยู่แล้วครับ
คิดว่า
คิดว่าพี่
แล้ว
พี่กระทิง
โยเกิร์ตเป็นสเปคของพี่กระทิงไหมคะ
กระทิงไหม
ก็คิดว่านะครับคิดว่าเป็น
หรอ
ใช่ครับ
อ่ะ
เขามีมาแบบพูดมาเกริ่นๆหรืออะไรแบบนั้นแบบอะไรอย่างงี้มั้งไหม
มากันเกินไหมก็
อาจจะเล่าให้ฟังอะไรแบบนี้
เคยไหนก็ได้มีนแหม
อ๋อผม <laughs> ไม่รู้จะตอบไงเหมือนกันแต่จริงๆไม่
คิดว่าพี่กระทิงเป็นไทป์หมาเด็กของพี่โยเกิร์ตไหม
ก็หมาเด็กนะด้วยความที่พี่ทิงเป็นแบบว่าทรงๆนั้นก็น่าจะเป็นหมาเด็ก
เออ
ตอนนี้กระทิงเขาดู in love ไหมอะคะ
in love ไหมเหรอ
จับอาการออกไหม
ก็เขาเวลาโดนสัมภาษณ์ก็เห็นเขาก็ดูเขินอยู่นะครับดูเขินอยู่ครับ
เพื่อนเราเวลาเขามีความรักเขาเป็นยังไง
ก็ติดอ้อนอะไรอย่างเงี้ยติดอ้อนติดอ้อนนะครับ
พี่อ้อนอ้อนแฟน
อ้อนเพื่อนนี่แหละ
ครับ
<laughs> ครับผม
อ่ะ สำหรับมีนในฐานะที่เพื่อนสนิท
ว่า
คิดว่า จะเชียร์หรือจะไปต่อยังไงครับ
เชียร์ไหมเชียร์ไหม
ก็ไม่ว่าเขาจะ
เอาในความคิดของเรา
ในความคิดของเราเหรอจริงๆผมก็ support ทุกทางเลือกของเขาอยู่แล้วครับผมก็
อ่า
ได้หมดเลยครับ
ก็คือเพื่อนจะจีบใครจะรักใครเราก็พร้อมจะเป็นสาย
ใช่
support
ใช่ครับ support หมดเลยครับ
เดือนหน้าวันเกิดปะคะวันเกิด
เดือนหน้าวันเกิดครับวันเกิดครับผม
เออมี
โปรเจกต์จริงๆมีโปรเจกต์ครับที่จะมีกิจกรรมกับแฟนคลับที่จัดไปครับผม
เป็นลักษณะแบบไหนไปทำบุญหรือว่าเป็นแบบกิจกรรม meeting ยังไงกันบ้าง
อ่า ครั้งก่อนก็ทำบุญครับผมแต่ครั้งนี้ไม่แน่ใจเลยว่าจะเป็นกิจกรรมยังไงครับ ครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีแผนเตรียมงานไว้แล้ว
ใช่ครับจะมีกำหนดวันมาแล้วครับ
แล้ววันเกิดปีนี้เราแบบเออเราอยากให้อะไรตัวเองบ้างเป็นของขวัญ
คือจริงๆอยากไปต่างประเทศครับผมอยากไปต่างประเทศใช่แต่น่าจะไม่มีเวลาครับผมใช่แต่ไม่น่ามีเวลาครับแต่คิดไว้
อ๋อไปเที่ยวต่าง
เฉย
หมายความว่าอยากไปเที่ยว
อยากไปเที่ยวอยากไปพักผ่อนที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อันนี้คือของขวัญที่ถ้าทำได้ก็อยากทำไป
ถ้าทำได้ ก็อยากจะทำครับ
กี่ขวบแล้วคะเนี่ย
27 ขวบครับ
7 ขวบอ๋อ
ก็จะถาม
เท่ากันเลย อุ๊ย
เท่ากันเหรอ
จริงๆเราตั้งใจไว้ยังไงบ้างกับวัย 27 ปี
คือจริงๆตั้งใจไว้ว่า
เป้าหมายเรา 27 ปี
ก็ขอให้ไม่ป่วยแล้วก็ไม่ได้รับแบบว่าอันตรายอะไรที่มันร้ายแรงครับผมแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย
ก็คือได้ร่างทองกลับมาเป็นของขวัญ
แล้วเรื่องงาน
ได้ร่างทอง <laughs> ใช่
ชนะพี่กระทิง
ด้วยครับมีหนึ่งในโกนะก็เป็นหนึ่งในโกนั้นครับ
แล้วเรื่องงานล่ะคะเรามีเราอยากให้
ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆไหม
อ๋อก็เดี๋ยวมีซีรีส์ครับผมก็เป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนจะเป็น character แบบว่า ถือว่าเป็นท้าทายแล้วกันยังไม่อยาก spoil เพราะตอนนี้คนกำลังทายอยู่ว่าจะได้เล่นบทอะไร ก็จะเป็นซีรีส์นะครับชื่อว่าบ้านซ่อนศพนะครับ ปลายปีนี้ครับรอติดตามได้เลยครับ
อันนี้คือเริ่มถ่ายทำแล้ว
ยังครับยัง
character นี่คือหมายความว่าฉีกจากเดิมที่เราเคยเห็นใช่ไหม
ก็คือทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์กัน ว่าจะเล่นออกมาเป็นยังไงหรือว่าอะไรเงี้ย
รอติดตามเนาะ
ถือว่าเป็น challenge ที่แบบท้าทายในปีนี้เลยครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ insert ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขา insert ก่อน มีนาทีนี้ไปปะ วันอาทิตย์
ไปไปไปครับวันอาทิตย์ใช่ไหมวันอาทิตย์ไปครับ
เป็นเมนที่นะ
ไม่มีใครอย่ามาตรงนี้
ให้เขา insert ตรงกลางก่อนรถเบนซ์มองหน้าเราหน้า เออ
ไล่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 
โซ่ไปไหนมา อ๋อเหรอ
นี่มีทิฟฟานี่ตอนแรก
พี่ขอพี่ขอที่นึง
พี่ขยับมาฝั่งนี้
ไม่มีนะ
นี่นะครับ
เอาบางกล้องนี้เลยค่ะ
นี่เราตอบตรงนี้ลูก โอเค
มีกล้องนี้นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ1 2 3โอเคค่ะอ่ะกลางๆค่ะ
ได้ครับ
ขยับขวา
ได้ไหมครับ
มา
ขอด้วยนะ
พิงพาวเหรอครับชื่อน่ารัก
ขาวเลย
พิงพาวไทยรัฐ
เออ
พิงพาวยิ้มใหญ่เลยนะ
โอเค
ต้อง JX หน่อยแล้ว ต้อง JX
เที่ยวก่อนได้ไหม เที่ยวก่อนได้ไหม
มีนกล้องนู้นหน่อยลูก
วันนี้ขอได้ไหม ขอบคุณครับระวังเตะ ระวังเตะนี่นะ
ได้ไหมครับ
ก็เดี๋ยวไปเจอมันเดี๋ยวไปเจอมันเราเจอน้องมัน
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ